เข้าสู่ช่วงที่3นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราเห็นตัวอย่างกันไปแบบเล็กๆน้อยๆแล้วตอนนี้เรามาดูของจริงดีกว่าว่าฝ้าเพดานแบบไหนกันบ้างใช่ไหมคะ
อืม ฝ้าเพดานที่เราเคยเห็นกันนะ คุณอามน้องมีนส่วนใหญ่
ครับ
ค่ะ
ก็ ลวดลายก็เรียบๆธรรมดาแต่อาร์ม
ครับ
อืม
สตรองเนี่ยมันมีข้อแตกต่าง
ครับ
จากฝ้าเพดานลักษณะอื่นทั่วไปยังไงฮะ
ขอเริ่มที่ acoustic ceiling ก่อนแล้วกันครับที่ใช้แพร่หลายมากนะครับถ้าเราไม่รวมฉาบเรียบแผ่นฉาบเรียบยิปซัมซึ่งมีค่า
อ่า ครับผม อืม อืม อืม
NRC ต่ำ
ครับผม
เราก็พัฒนามาเป็นอะคูสติกนะครับอะคูสติกเนี่ยเราก็เริ่มจากตัวนี้แล้วกันนะครับเป็น
อืม
ค่ะ
Ultima Vector นะครับก็เป็นแผ่นฝ้าใยแร่
อืม
อืม
โอ
ธรรมชาติเป็น
้
mineral fiber
อ๋อ
ค่ะ
ที่ไม่มีแร่ใยหินนะครับ
โอ้ซึ่งเป็นอันตรายกับมนุษย์นะฮะอืม
ใช่ครับตัวนี้เนี่ยมี recycle content ด้วย
ครับผม
นะครับสูงถึง 80%
อืม
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็มีคุณสมบัติในการดูดซับเสียงได้สูงนะครับถ้าเรามาดูนะครับเราก็มีสมัยก่อนอาจารย์คงคุ้นเคยว่าถ้า
ครับ ฮะ
ฝ้าอะคูสติกสมัยก่อนต้องมีรู
อ่ะใช่ดิ
เพราะว่ามัน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ดูดซับเสียงไงนี่ผมยังงงเลยเอ๊ะทำไมมันดูเรียบๆแบบนี้แล้วรูมันหายไปไหน
ทำไมไม่มีรู อันนี้มันพัฒนามาเป็นรุ่นที่พัฒนามาเพราะว่าความที่มีรูเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้สวยงามสำหรับในสายตาของสถาปนิกนะครับเราก็เลยพัฒนา
อ่า อืม
วัสดุที่มันมีการดูดซับเสียงในเนื้อวัสดุแทนที่จะไปเจาะรู
อ๋
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยเป็นที่มาว่าอันนี้คือรุ่นเก่าๆที่เป็น Fine Fissure
อ อ่าลูกเก่าๆแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
คือ
Fine Fissure คือการ punch ให้มีรูทั่วไปอันนี้ก็ยังเราก็ยังขายอยู่
เจาะรู นี่สมัยตั้งแต่สมัยผมจบมาทำงานใหม่ๆ20 ปีที่แล้ว
ก็อย่างนี้
แบบนี้เลยนี่
ปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่
นี่ครับ
ยัง
นะ
นี่ฮะ
เห็นอยู่
แบบนี้
นี่ฮะ
ยังเห็นอยู่นะฮะ
นะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าอันนี้เขาจะเรียกว่าตัวหนอนตัวเล็กกับหนอนใหญ่
ครับ หนอนเล็กหนอนใหญ่แล้วแต่
ค่ะ
นะครับ
นะฮะอืม
ทางช่างเขาเรียกกันอย่างนั้นอันนี้ก็คือเป็น
ครับ
basic วัสดุ basic ที่ใช้กันมานมนานมากนะครับส่วนอาร์มสตรองนั้นอย่างที่เรียนว่าการที่เขามี
ค่ะ
R&D ที่แข็งแกร่งนะครับ
อืม
ค่ะ
เขาก็พัฒนาวัสดุไปเรื่อย
อืม
นะครับเราก็ นอกจากอะคูสติกพวกนี้ก็ชื่อที่เรียกนะครับก็มี Fine Fissure นะครับ
อืม
Cortiga นะครับที่ผมนำมาโชว์นี้ก็คือเป็นวัสดุที่เหมาะสมกับการใช้งานของประเทศไทยด้วยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มี Ultima Vector Vector นี่เขามีระบบการเปิดลงด้านล่าง
อืม อ๋อ
คือฝ้าเนี่ยมีหลายระบบการติดตั้งหลายระบบ
อืม อืม
ระบบ lay-in ก็คือที่ทั่วไปคือวางไว้บนฝ้า T-bar
อ่า วาง ตั้งโครงแล้วก็วางทั่วๆไปเลยนะฮะ
นะครับ อันนั้นข้อดีก็คือง่ายแต่ข้อเสียคือถ้าเราไม่มีพื้นที่ระหว่างฝ้ากับ
ครับ
พื้นด้านบน
ค่ะ
ที่เหมาะสม
ระยะใต้ฝ้า
ระยะใต้ฝ้าที่เหมาะสมที่น้อยไปเนี่ยเราทำงานไม่ได้นะครับอันนี้เราเปิดลงล่าง
ฮะ อ่า อ๋
ค่ะ
เพราะนั้นมัน easy access downward access นะครับเปิดลงล่างกรณีถ้าเรามีท้องฝ้าเตี้ย
อ อืม อืม
ค่ะ
อืม
ๆเราก็เหมาะสมที่จะใช้ตัวนี้ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของอาร์มสตรองเจ้าเดียวในโลก
อืม โดยเฉพาะเลยโอ้
อันนี้ก็เป็นสิทธิบัตรที่เขาจดไว้
เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่า พวกคอนโดมิเนียมที่
อะไรที่
อาจจะถูกบีบจำกัดในเรื่องความสูงอะไรต่างๆนี้เลือกใช้วิธีการติดตั้งฝ้าแบบนี้ได้นะฮะ
ครับ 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 แล้วแต่ก่อนเนี่ยการใช้อะคูสติกดูว่ามันไม่แพงมันดูไม่หรู
ครับ อ่า
แต่ถ้าเรามาเลือกใช้วัสดุที่มันเรียบแล้วกับโครงที่ซ่อนตัวมัน conceal หรือ semi conceal ด้วยเนี่ยมันอาจจะทดแทนเป็นยิปซัมได้เลยนะครับ
เรียกได้ว่าซ่อนไม่ให้เห็นตัวโครงมันเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ที่เราพูดถึงอันนี้ก็คือ มีโครงแบบ
ครับ
conceal
ครับ
นะครับเพื่อที่จะไม่เราจะเห็นว่าไม่มี T-bar ให้เห็นถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นระบบเวกเตอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็มีโครงอันนี้เป็นฝ้า
ซ่อนอยู่
อีกรุ่นหนึ่งดูนนะครับก็เป็น
อืม
mineral fiber เหมือนกัน
อืม
แต่ใช้กับแต่ก่อนเราไม่เคยให้ความสำคัญกับเรื่องโครงเลย
อืม
วันนี้ดีไซเนอร์ได้ สมใจแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าจริงๆ โครงเราก็มีลูกเล่นด้วยอันนี้เราเรียก
อืม
silhouette
อืม
มี white review กับ black review ตัวนู้น
อ
อ๋
ื
เพราะนั้นเราจะมี
ม
อ
เส้นสายที่สร้างให้เกิดดีไซน์สวยงาม ชั้นนี้เราจะโชว์เป็นเรื่องของ acoustic ceiling
ค่ะ
นะครับแต่ข้างบน
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน
เราจะมีเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆเยอะมากนะครับเชิญครับ
ได้ครับ
ค่ะเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
ไปดูบ้านอาร์มสตรองกันนะฮะ
เชิญครับ เชิญครับผมเชิญครับอาจารย์
ชั้นบนนะฮะชั้นบนว่าจะมีอะไรกันบ้างนะฮะ
ครับผม
นี่เราเดินขึ้นมาที่ชั้น2นะฮะของบริเวณบูธของอาร์มสตรองนะฮะ
ครับ
ขึ้นมานี่ก็เริ่มเห็นอะไรที่
จะเห็นอะไร
เริ่มเห็น
แปลก
ที่
ที่แบบ
และแตกต่าง
แปลกแล้วนะฮะ
เริ่มเห็นที่แบบผมไม่เคยคุ้นมาก่อนเลยนะฮะน้องมีนะฮะ
ค่ะ
โอเค
อันนี้เป็นฝ้าเพดานเหรอฮะเนี่ย
อันนี้ฝ้าเพดานนะครับขออนุญาตเริ่มจากตัว Soundscape ก่อน
ครับ
อันนี้ก็เป็น ไฟเบอร์เหมือนกันนะครับเราเคยเห็นฝ้าที่เป็นสี่เหลี่ยมวันนี้ไม่ใช่แล้วครับเป็น
อ่า
ค่ะ
วงกลมเป็น concave เป็น hexagon
โอ้
แล้วก็ต่อกันอย่างนี้เหรอคะ
เรามี convex เราก็อันนี้เป็นระบบ suspend ซึ่ง
เป็นแขวนเป็นแขวน
จะใช้ตาม ใช้แบบแขวนนะครับ
ครับ
ถ้าเราได้ไปสนามบินฮีทโธรว์
อ่า
อันนี้จะเห็นตรงโซนที่เป็นห้องร้านค้า
อื
นะครับ
ม
U-Baffle เป็นอลูมิเนียมกล่องนะครับซึ่งทำเป็นอลูมิเนียมฉีดนะฮะไม่ได้พับนะครับก็จะช่วยทำให้เกิดความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่ง
ฮะ ฮะ อ่า ทำให้ฝ้าเพดานมันมีมิติมากขึ้นนะฮะอืม
ใช่ครับซึ่ง U-Baffle เราทำให้กับสนามบินฮ่องกงด้านหลังนั้น นะครับอันนั้นนี่เป็นรูป
อ๋อ
wave เลยเพราะว่าสโลแกน
อ๋อ
tagline ของ Armstrong คือ ideas become reality
อ๋อ
คุณมีไอเดียเราทำให้มันเป็นความจริง
เราทำให้เลย คือไม่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมแท่งๆแบบนี้ก็ทำได้นี่ก็
ไม่ต้องครับอันนั้นเป็นโค้งครับเป็นคลื่น
โค้งพริ้วเลยนะคะ
จินตนาการของผู้ออกแบบเลยนะฮะตรงนี้อืม
ไม่สิ้นสุดนะครับอีกตัวหนึ่งอันนี้เราเรียก F plank เป็นอลูมิเนียมที่ทำลายไม้
ครับ โอ
ค่ะ
อันนี้เป็นวัสดุรักโลกเพราะ
้
ใช่อันเดียวกับในนี้ไหมคะ
ว่า อันนั้นคาดว่าจะเป็นไม้จริงนะครับ
คนละอัน ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นอลูมิเนียมลายไม้ซึ่งเราเจาะรูได้เพื่อสร้างความเป็นอะคูสติกนะครับ
โอ้โห อันนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะฮะมานี้
อันนี้สามารถทดแทนการตัดไม้ทำลายป่า
อื
แล้วก็นำกลับมารีไซเคิลใช้ได้ไม่รู้จบื
ม อ
ค่ะ
ม
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราก็นำเสนอนะครับ
อันนี้ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในหรือเปล่าฮะ
semi outdoor ได้ครับ semi outdoor ได้นะครับอย่างที่เรียนว่าเรารับการ30
อืม ครับ
ปี
ครับ
นะครับอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นไม้จริง
โอ้
อันนี้เราเรียก woodwork เป็นคล้ายๆแลมิเนตบน
โอ้โห
นะครับ เป็นวีเนียลามิเนตอันนี้ไม้จริงนะครับ
ค่ะ
ไม้จริงซึ่งเราก็เจาะรูได้ การเจาะรูก็ไม่ใช่แค่เป็นวงกลม
อ่า
อาจจะเป็น oval เป็นสี่เหลี่ยม
อ่า ก็คือดีไซน์ได้เหมือนกันคือฝ้าเพดานเดี๋ยวนี้ดีไซน์ได้โอ
แล้วแต่ครับ ดีไซน์ได้ครับ เลือกได้นะครับ
้
อืม
แล้วอาจารย์จะเห็นว่าขอบของเราเนี่ย เราไม่ใช้ ยิปซัมมาตีแล้วเบี้ยวๆบูดๆมันจะใช้ฉากอลูมิเนียมเราเรียก Exium
อ่า อ่า ครับ ครับ
Exium คือกรอบทั้งหลายเนี่ย
อืม
ค่ะ
จะมีโค้ง มีช่อง มีสล็อตแอร์ มีไฟ
อืม
ค่ะ
มีช่อง มีตรงที่เป็นม่าน
ฮะ
นะครับจะเห็นว่าขอบพวกนี้เป็นอลูมิเนียม
อ๋อ
นะครับ เห็นไหมฮะ
โอ้นี่
ตัวกล่องนะฮะกล่องด้านข้างเราเรียก Exium
มันทำให้งานฝ้านี่ดูเรียบร้อยขึ้นแล้วก็ทำงานง่ายขึ้นมากเลยนะฮะ
นะครับ ง่ายมากครับ สวยงามครับ อันนี้ก็เป็นโลฝ้าโลหะธรรมดา
อืม
นะครับ ที่เป็น perforate เป็น micro perforate กับ perforate ทั่วไป
โอ้แต่ผมชอบอันนี้มากเลยฮะอันนี้
อันนี้เราเรียก mesh ครับ
เพิ่งเคยเห็นอีกแล้วนะฮะ
ฮะเราเป็น
คือปกติเนี่ยเห็นเวลาที่เขาปูตามพื้นโรงงานอะไรพวกนี้นะฮะ
ฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็น mesh นะฮะ เป็น industrial look เป็น look แบบ
เออ
industrial หน่อยอุตสาหกรรมนิดนึง
โอ้โหแบบนี้
ค่ะ
อันนี้เราก็เป็นที่สนใจสูงมากนะ
เฮ้ยแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกที่
มัน modern นะ
ออกแบบเป็นบ้านสไตล์ loft หรือว่าเป็นออฟฟิศสไตล์ loft พวกนี้นี่เหมาะกับลักษณะฝ้าเพดานแบบนี้
อะไรพวกนี้เหมาะเลยครับ เหมาะเลยครับเหมาะเลยครับ เหมาะเลยครับ อันนี้เป็น mesh นะก็เป็นตะแกรงฉีก แล้วก็เป็น woven ด้วย บางตัวเป็น woven เป็นถักนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์มสตรองจริงก็
ไม่น่าเชื่อจริง
มีจริงๆเขามี 150 product เลย
ต้องเชื่อแล้วนะ
ๆครับ
ค่ะ
นะที่เรามาโชว์ทั้งไม่งั้นต้องจองครึ่งหอ
โอ้โห
<laughs> คงไม่ได้นะครับ
<laughs>
ส่วน Project Reference ที่อยู่ข้างหลังนะครับ
อ่า ครับ
อยากเรียนแนะนำว่าดู
ค่ะ
อืม
ไบ International Airport ตัวนั้นเนี่ย
อืม
ค่ะ
200,000 ตารางเมตร
ครับผม
อืม
เขามีระบบwall to ceiling นะครับ
อืม
ตัวข้างหลังนะครับ ตั้งแต่ ผนังขึ้นไปบนเพดาน
อืม
คือโค้งกันขึ้นไปเป็นแนวเดียวกันเลย
นั่นแหละครับตัวนั้นนะครับ
อืม
ใช่ไหมคะ
แล้วอันนี้ก็เป็นฮ่องกง International Airport นะครับ
อืม
แล้วเรายังมี product สำหรับ clean room
อืม
เราเรียก BioGuard
อืม
ซึ่ง clean room เนี่ยต้องไม่มีฝุ่นจับ
อืม
ค่ะ
นะครับเราก็มีวัสดุที่เป็น
ถูกต้อง
specialty โดยตรง
ค่ะ
แล้วสามารถซื้อหาได้ไม่แพง
ไม่แพง
อืม
ไม่แพงเพราะว่าอันดับหนึ่ง
โอ้นะฮะ
ค่ะ
ของโลกเขาได้เขาผลิตเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้น lead time ก็ดีครับ
โหวันนี้มาที่บูธของทาง BFM นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Armstrong นี่ได้รู้ถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมากมายเลย
ได้ความรู้ ได้ความรู้เรื่องการออกแบบเสียงแล้วก็ได้เห็นตัวลักษณะของฝ้าเพดานใหม่ๆซึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าก้าวล้ำไปในอนาคตนะนี่ผมพูดถึงอนาคตเลยนะฮะไม่ได้ปัจจุบันนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่มิติของการออกแบบใหม่ๆนะครับทั้งในส่วนที่เป็นอาคารสำนักงานในส่วนที่เป็นบ้านพักอาศัยต่างๆนี้ก็ใช้งานได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ครับ
หรือในส่วนที่เป็นอาคาร commercial ต่างๆเหล่านี้นะฮะโอ้โหน่าสนใจจริงๆนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าหากคุณผู้ชมสนใจแล้วไม่ได้มาเดินในงานนี้ค่ะจะติดต่ออะไรได้ยังไงบ้างคะ
ครับ อ่า อ่า นะติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ทางออฟฟิศนะฮะที่
ครับ
02 นะครับ 691 7420 นะครับหรือทางอีเมลนะครับ
อืม ฮะ
ค่ะ
ก็ sales@bfm.co.th
เว็บไซต์
เว็บไซต์เราก็ www นะครับ bfm.co.th เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ง่ายๆเลยก็มีข้อมูลครบถ้วนเลยได้เลยฮะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงถ้าต้องการรู้เรื่องอะคูสติกมากขึ้นนะครับ เดือนหน้าวันที่ 21 พฤษภาคม
ค่ะ
พฤษภาคมนะฮะ
ทางเราได้จัดนะครับงานสัมมนานะครับเรื่องการออกแบบอะคูสติกสำหรับอาคารเขียวนะครับก็มีโอกาสไปร่วมกันนะครับ
ครับ โหเรื่องนี้
เพราะว่าเป็นงานสัมมนาฟรีนะครับที่โรงแรมคอน
ค่ะ
โอ้โหโรงแรมคอนราดโรงแรมหรูเลยนะฮะ
ราด นะครับ โรงแรมหรูมากนะครับ ก็
เรียนเชิญเลยนะฮะ
ประมาณ 300 ท่านนะครับเรียนเชิญ
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
ก็ติดต่อดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์แล้วก็แจ้งลงทะเบียนกันได้เลยนะฮะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับผม ครับ
เติมเต็มความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาคารเขียวกับการออกแบบเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมกันกับ BFM และผลิตภัณฑ์อาร์มสตรองนะครับ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคุณกสิกรที่มาให้ข้อมูลแล้วก็พามาชมผลิตภัณฑ์
ครับผม
ยินดีครับ
นวัตกรรมใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค
ครับขอบคุณมากค่
ครับ
ะ
รับสวัสดีครับ
และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะของสวัสดีคุณบ้านเราพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มทางดีไซน์ Channel นะคะวันนี้เรา3คนต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ